อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นั่นหมายก็อยู่กับใน mod ที่มีชื่อว่า Sons of Sin กันอีกเช่นเคยนะก็ในคลิปนี้จะมาทำการสู้กับบาปตัวสุดท้ายก็คือ The Curse นะฮะหรือว่าบาปแห่งความลุ่มหลงนั่นเองนะฮะก็อันดับแรกฮะทำการไป ซื้อนั่นก่อนแล้วกันไปขอ diamond จากเจ้าสตีฟ คนดีคนเดิมเลยฮะคนนี้ สวัสดีพวกนายฮะ โอเคนี่เป็นชุดเกราะที่ผมทิ้งไว้ดีกว่านะฮะนึกว่าอะไรนะฮะโอเคนะก็เอามาเลยฮะ diamond สักเอ่อสองสามเซตแล้วกัน จัดไป เอามาฮะ ประมาณนี้แล้วกันสักสองเซตนะฮะ ไปทำการซื้อไข่เจ้า Curse มาแล้วกันนะฮะ วิ่งไปวิ่งไป ตอนนี้ก็เป็นคลิปเอ่อเกือบจะสุดท้ายแล้วฮะเดี๋ยวคลิปหน้าคือจะไปทำการสู้กับ Ender Dragon ด้วยไอเทมของเจ็ดบาปนะฮะ เอ่อนี่ฮะ Curse เอามาเลยแล้วกันสักสองตัวนะฮะประมาณนี้ โอเค ก็ทำการสู้ดีกว่า ไปสู้ที่เดิมฮะตรงนู้นเลย เพราะว่า Curse นี่น่าจะสู้ง่ายนะตัวนี้ เพราะว่ามันจะทำการเอ่อดูดเราไปหามันฮะ ต้องเตรียมเป็นน้ำยาแล้วกันเอาเป็นอะไรดีฮะ strength ดีกว่า strength สองแล้วกันมาจัดไปฮะ เอามาเอามามา ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เออไปกันเลยฮะ spawn ตรงนู้นแล้วกัน แถวเนี้ย เออเอาด้านหน้าแล้วกันนะฮะ ตรงนี้เลยแล้วก็ทำการกินก่อนนะกินน้ำยาก่อน strength เอามา กินไปเลย ชึบแล้วก็เออนี่เก็บมา เอาเป็นน้ำยาต่อไปคืออันนี้แล้วกันนะฮะ heal healing โอเคประมาณนี้นะแล้วก็ทำการกินแอปเปิลทอง enchant ชึบมาสับกัน spawn เลยฮะ The Curse มาแล้วฮะเอ้ยทำไมมันเป็นสีแบบนี้วะ The Curse อะ What the fuck เลยฮะ ทำไมมันเรืองแสงได้เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก่อนแป๊บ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  เฮ้ย damage มันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเอ้า เฮ้ยกระจอกเลยฮะไอตัวนี้เฮ้ยมันโคตรกระจอกเลยว่ะเฮ้ย damage มันไม่แรงเลยเนี่ย หืม สู้แบบชิวๆอ่ะตัวเนี้ย <laughs> นะฮะนี่ไงมันไม่แรงเลย damage มัน เฮ้ยได้ได้อยู่แต่มันตีแบบตียากฮะ มันคอยแบบจับตัวผมไปอ่ะเนี่ยฮะ มันดึงผมขึ้นไปบนฟ้านี่หว่า เฮ้ยตีตีเออไม่โดนด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ เฮ้ยโดนโดนโดนอยู่นี่หว่า แต่มันก็เลือดเยอะอยู่นะ มาเลยเพื่อนมาจะก็ผีกระสือแล้ววะไอตัวนี้ <laughs> ไม่มีการเรืองแสงนะฮะ เฮ้ยตีตีอื้อหือ เดี๋ยวก่อนนะอยู่ไหนฟะเนี่ยอยู่นี่ โอ้โหตีโดนยากฮะแต่ก็ได้อยู่ หลังปะเนี่ยหลังนี่หว่า แต่ร้อยตายนะฮะเฮ้ยสู้ได้อะสู้ง่ายมากเลยตัวเนี้ย โคตรกระจอกนะฮะ โอเคเก็บได้มาเอาของเต็มหรือเปล่าโอเคไม่เต็มฮะ มันเป็นไอเทมที่อันเนี้ยมันสามารถทำการทำลายเกาะหรือว่าแบบทำการปลดชุดเกราะได้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำการเออหาพวกซอมบี้ใส่ชุดเกราะแล้วกัน แต่ว่าก่อนอื่นเลยฮะผมต้องทำการ <laughs> ปรับให้เป็นโหมด hard ก่อน ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ต้องรอให้มันกลางคืนนะฮะโอเคใกล้มืดแล้วดีแล้วฮะ มันก็ spawn อีกสักหนึ่งตัวแล้วกันนะเจ้า The Curse อะ มา เออกินก่อนแล้วกัน มาเลยนาย Curse นะฮะ เอาเตียงหน่อยนะเพื่อนเอาเตียงไปกิน <laughs> ให้มันแบบช้าๆนะฮะ แล้วก็อันนี้ลองตีซิมันจะเป็นแบบไหนนะฮะ ตีไปเอาให้กระเด็นไปนู่นเลย โอ้กระเด็นไกลมากนะเอาเฮ้ยเอาหายไป เอาไม่หายไปเลยฮะ what the fuck เอ้า แม่งแบบกระเด็นแบบไกลแล้วก็แบบ <laughs> ไปนู่นเลยฮะ ไงดีวะเนี่ยมันจะมาปะ ผมว่าไม่น่าจะมาแล้วแหละสภาพนี้ฮะ แม่งไปนู่นแล้วโอเคช่างมันแล้วกัน The Curse ผมก็ขี้เกียจแบบจะไปแบบขึ้นไปฮะต่อบล็อกขึ้นไปดีกว่าไหมเนี่ย โอเคมีหินป่ะแถวนี้ นี่ผมว่าจะเสียเวลาว่ะคลิปอะ โอเคแล้วก็ช่างมันแล้วกันนะ The Curse แม่ง <laughs> ไปนู่นแล้ว อะโถเว้ย โอเคผมขี้เกียจแล้วอะ รอให้มืดดีกว่า ทำการทดสอบไอเทมของเจ้า Curse นะเอา lag เริ่ม lag ตอนนี้แบบเริ่ม lag นะฮะ ซอมบี้แบบพวก monster เริ่มเกิดนะฮะตอนนี้ มืดหรือยังอีกแค่นิดเดียวฮะสวัสดีพวกนายมันใกล้มืดแล้วนะเพื่อนระวังซอมบี้มากินพวกนายนะ เดี๋ยวต้องไปแบบเอา diamond มาแลกอีกฮะ The Curse <laughs> ผมแม่งไม่น่าใช้ไอเทมของเจ้า Prowler ตีหรอแม่งเอ้ยแม่งกระเด็นไปนู่นเลยฮะขึ้นฟ้าไปเลย แม่งออกนอกโลกไปเลยฮะ ขึ้นวงโคจร โอเคประมาณนี้เลย รอมืดรอมืดรอมืด เอ่อแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ตรงเนี้ยเพราะอันนี้มันจะตีซอมบี้ตายไงต้องแบบไปที่อื่นนะฮะ โอเค speed กินก่อนแล้วกัน ชึบ ทิ้งฮะแล้วก็วิ่งไป วิ่งหาซอมบี้ที่มันใส่ชุดเกราะ จะมีหรือเปล่าฮะมันต้องมีสิเพราะว่าโหมด hard แต่มันต้องมีอยู่แล้วฮะ เดี๋ยวขอไปซื้อไข่ของเจ้า Prowler เอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> The Curse นะเอออีกสักหนึ่งฟองแล้วกัน ประมาณนี้นะโอเค แล้วก็รอให้มันมืดแล้ว มีซอมบี้ไหมแถวนี้ซอมบี้ชุดเกราะมีหรือเปล่า สวัสดีพวกนายมีไหมเนี่ย ยังไม่เกิดนะตอนนี้ ต้องรอให้มันเกิดก่อนแล้วกัน เกิดหรือยัง ผมเป็นโคตรเสียเวลาเลยฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้คลิปยาวๆเอ่อเอาเป็นน้ำยา night vision แล้วกัน สักหนึ่งขวด ประมาณนี้แล้วก็กินไปเลยฮะ ชึบมาแล้วก็โยนทิ้งไปเลย เอ่อเกิดหรือยังซอมบี้ แถวนี้โอเคเกิดแล้วหนึ่งตัวฮะด้านหน้า แต่มันเป็นซอมบี้ธรรมดาไง เออแล้วก็เคลียร์ก่อนแล้วกันตีไปแล้วฮะตายไปเลย แล้วก็ skele กับ spider ตรงนี้ตีแมงมุมก่อน แล้วก็ skele ตายไปเลย เอ่อไม่มีนะฮะตัวชุดเกราะ เฮ้ยนี่ไงล่ะเจอแล้ว หวัดดีนาย นายโดนแน่นายนายโดนแน่โดนปลดชุดเกราะแน่นี่ไงฮะก็ประมาณนี้เลยในการปลดชุดเกราะของพวก monster นะฮะ เอาเฮ้ยชาวบ้านมาช่วยดีกว่า เป็นการ์ดนะฮะเป็นการ์ด เออแต่มันไม่ตี skeleton ให้นะการ์ดพวกนี้แม่ง มันตีแต่ซอมบี้นะฮะ เอาเฮ้ยใครมันอะไรวะเนี่ยตีไปเลยฮะเฮ้ยชุดเกราะทองด้วยฮะเกราะทองนี่ปลดไปเลยแล้วกันเอาเฮ้ยมันใส่มันใส่คืนด้วยว่ะ What the fuck แม่งมีการใส่คืนด้วยฮะ เฮ้ยนี่ก็ตามจังเลยฮะเดี๋ยวก่อนนะ เออผลักไปให้กาดตีแล้วกันเออตีมันตีมันเออนั่นแหละตี ตีมันสิกาดนะฮะเออเรียบร้อย โอเคฮะมีอีกหรือเปล่านะ ชุดเกราะ drop ชุดเกราะแบบกากๆนะฮะ เอ้ย creeper อย่าไม่เลยนายโอ้โห skeleton เต็มเลยตรงนี้ ตีก่อนนะตีก่อน โอ้ซอมบี้แม่งมาเป็นล้านตัวนะฮะนี่ไงล่ะเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าตีตี เย้ยนี่ก็ยิงอย่างนั้นมันโคตรน่ารำคาญนะฮะมัน creeper มาว่ะโอ้ creeper มันเต็มเลยแถวนี้ ผมว่าไปนอนดีกว่าป่ะ <laughs> มัน creeper มันเกิดกันเยอะผมเกลียด creeper มาก มันชอบแบบทำลายบล็อกแล้วมันแบบพังไปหมดเลยฮะแถวนี้เป็นหลุมเป็นบ่อ โอเค เออเดี๋ยวขอไปนอนก่อนละกันสักครู่หนึ่งฮะ โอเคเปิดประตูแล้วก็เออเฮ้ยเข้าเข้าแต่ creeper มาระเบิดหลังมันมาตรงนู้นแล้วน่ะ creeper อะ โอเคแล้วก็นอนไปเลยฮะรอเช้า เดี๋ยวกินแอปเปิลทองก่อนละกันนะกินไปแล้วก็ spawn เจ้า Curse มาฮะหวัดดีนาย แม่งอยากกระผีกระสือ <laughs> นะฮะดูมันลอยสิ ว้าวเฮ้ยแม่งโดนแบบมัน จับขึ้นไปบนฟ้านะฮะ โอเคมันจะจับแบบนี้เลยโอเคนี่ไงประมาณนี้ฮะ เฮ้ยแล้วแมงมุมอะไรเนี่ยด้านหลังเนี่ย เฮ้ยปั๊บปั๊บตีไปฮะตีไปฮะ มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเลยนายเข้ามาเลยนาย เย้ยตีเออ แล้วก็มันมาแล้วฮะ ตีไปตีไป โอเคตีไปฟันไปเรียบร้อยมันเกือบตายแล้วฮะ The Curse มาฉบฉบมาฉบมาฉบมา หืมตีไม่โดน รอฮะรอแล้วก็เอ้ยตีหืมมันไม่ได้แล้วฮะ ตีไปตีไปตีนี่มันมันตีไม่โดนวะ แป๊บหนึ่งนะ เอ่อโอเคมาแล้วฮะตีตีเออเรียบร้อยตาย แล้วก็เก็บของเก็บของกันฮะเอาของเต็มด้วยว่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะต้องโยนของทิ้งฮะ โยนอันนี้ทิ้งแล้วกัน ทิ้งไปนะฮะประมาณนี้เลย แต่ผมลองเออจ้างงานน้องส้มดูแล้วกันนะฮะนี่ไงผมก็ลืมไปแล้วว่ามีตัวนี้ด้วย <laughs> แม่งไงแม่งจะจบ ไอ้โปรเจกต์นี้แล้วฮะแม่งลืมคนนี้เลยโอเคแล้วก็ทำการเออเช่าแล้วกันนะให้แบบเขาเป็นผู้ติดตามฮะ โอเคประมาณนี้เลยนะฮะ ไป let's go โอเคก็เป็นการแบบเออคลิปพิเศษแล้วกันนะตอนนี้นะฮะก็จะทำการทดสอบน้องส้มมาว่าจะตีเจ้าพวกเจ็ดบาปเออกี่ทีตายนะฮะ โอเคก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะจัดไปมา ตัวแรกฮะก็เป็นเจ้าวิสเวอร์เอ้ยทำไมมี skeleton เกิดวะ What the fuck ทำไมมี skeleton เกิดตรงนี้อ่ะเอ้า อะไรฟะเนี่ยวิสเวอร์นะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เคลียร์ของเคลียร์ของฮะนั่นก็ spawn อีกสักหนึ่งตัวแล้วกันนะวิสเวอร์ โอเค spawn แล้วตรงนี้เลยฮะชึบ กี่ทีตายสองตัวแล้วกันนะโอ้โหมันตีทีเราตายเลยฮะ โอ้มันโคตรแรงโอ้โหมันตายเลยฮะ ตีแรงมากอ่ะ โอเคแต่แป๊บนึงนะเคลียร์ของฮะแม่งจะ item lag นะฮะ ก็ต่อไปก็คือก็จะเป็น walking bed นะฮะ มา spawn แล้วฮะตอนนี้แล้วก็โอ้ทีเดียวตายเหมือนกัน <laughs> What the เลยฮะแม่ง damage เป็นแรงจริงฮะผมปรับแบบเดี๋ยวโห damage เป็นล้านอ่ะตัวนี้ <laughs> สองตัวสามตัวเลยอะ จัดไปฮะ เฮ้ยแต่ว่ามันเหมือนมันจะไม่ตีวะเนี่ยมันมันไม่ตีด้วยว่ะเนี่ยฮะ หรือว่ามันจะตีเฉพาะ player หรือเปล่า เออนี่ก็ไม่รู้นะฮะ แต่มันไม่ตีน้องส้มว่ะ แล้วก็ไอตัวนี้ฮะ มา Prowler ไงต่อเพื่อน Prowler ตีไหมไม่ตีว่ะ Prowler อ่ะ โอเคฮะ โอเคเก็บเก็บ แล้วก็เออต่อไปคือเป็น Iron Hit นะฮะ จัดไป spawn เลยฮะ มันก็ไม่ตีนะน้องส้มอ่ะ นี่ไงเรียบร้อยตาย ทีเดียวตายนะฮะ ต่อไปก็เป็นเจ้า Curse นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันจับผมดีกว่าโอเค <laughs> ทีเดียวตายเหมือนกันนะฮะผมไม่ damage น้องส้มแบบโกงสุดแล้วฮะในเกมนี้ แล้วก็ Buddy Pusher ไงต่อเพื่อน ทีเดียวตายนะฮะ โอเค เก็บ item มันก่อนแล้วกัน แล้วก็ Buddy Diver นะฮะ ทำการ spawn เลยฮะจัดไปเฮ้ยมันตีดีกว่าเอาเรียบร้อยฮะแม่งลงไปใต้ดินเอาตายเลยฮะ Buddy Diver เราแล้วน้องส้มอ่ะน้องส้มก็มุดไปในดินนะฮะนี่ไง เอาเฮ้ย warp มาละ แล้วก็ warp ลงไปฮะแล้วก็ warp ขึ้นมาอะไรฟะเนี่ย What the fuck เลยฮะแต่ก็รีเลือดได้แบบรัวๆนะฮะไม่ตายด้วยนะผมมันโคตรโกงเลยฮะอย่างโกงเลย ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนรายการผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้รายการนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย